I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb.
สวัสดีค่ะ
ครับ
พวกเรารายการตะลุยตะลุยนะคะ แน่นอนว่าชื่อรายการตะลุยเรามาตะลุยร้าน
ก๋วยเตี๋ยวร้านแม่จันเพ็ญครับ
โอเคในเมื่อวันนี้เรามาถึงแล้วถือว่าเป็นการสัมภาษณ์อาชีพวิชาการงานอาชีพนะคะ ของคุณครูเจนจิลาอิทธิพลานุกุลเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญจนิตอาพรรัตน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3โรงเรียนช่องฟ้าดินแสงวันนี้บำรุงค่ะ
ครับผมเด็กชายแน่นากันหาชั้นม.3/3ครับ
โอเคค่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ
ได้เหรอ ได้ด้วยเหรอ
Fighting for your love.
นี่เราเข้าไปในร้านแล้วนะคะ ร้านดูกว้างใหญ่มากๆเลย และท่านที่นั่งข้างๆของเราคือคุณแม่ปุ้ยนะคะ เป็นเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำยังไงถึงแบบสร้างร้านนี้ขึ้นมา หรือว่ามีประวัติยังไงถึงทำร้านนี้คะ
ค่ะคุณแม่เพิ่งมาสืบทอดกิจการต่อจากคุณตาคุณยายค่ะ แม่มาทำด้วยตัวเองนี่ประมาณ10 ปีละ ถ้ารวมจาก ทำกับคุณตาคุณยายด้วยก็40 ปีแล้วจ้ะ
ใช้ได้นะใช้ได้ค่ะร้านนี้เริ่มจากการทำ สืบต่อเนาะก็คือ แต่ที่เรามาสืบต่อนี้คือรายได้การจบสายศึกษาการศึกษานี้เราจบจากสายคณะอะไรหรือเปล่าคะ
แม่จบปวช สายการท่องเที่ยวจ้ะไม่เกี่ยวกับการอาหารอะไรเลย
แต่ว่าก็มาพัฒนาร้านนี้ต่อจากครอบครัวเนาะ
ใช่ ค่ะ
คุณแม่ทำร้านนี้อย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือว่ามีรายได้เสริมจากร้านนี้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็ รายได้หลักก็คือร้านนี้จ้ะรายได้เสริมมาก็มีอีกหลายช่องทางค่ะ
ทำร้านนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงเหรอคะ
ข้อดีคือ มั่นคงอาชีพมั่นคง ข้อเสียคือตอนนี้เศรษฐกิจ แปรผันสินค้าก็ขึ้นขึ้นลงลง
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ใช่
ใช่ ทำยังไงถึงแบบประสบความสำเร็จร้านนี้ให้มีลูกค้าเยอะขนาดนี้คะ
อย่างแรกต้องมีความ รับผิดชอบต่อลูกค้าแล้วต้องมีความใส่ใจ เลือกวัตถุดิบที่ดีสะอาดถูกสุขลักษณะถูกสุขอนามัยจ้ะ
เนาะขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ที่มาให้ความรู้แก่พวกเรานะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เราเข้ามาในร้านแล้วเนาะเราก็สั่งมา3เมนูที่เป็น signature ของร้านนะคะ มีเนื้อเล็กเนื้อน้ำตก เล็กหมูน้ำตก แล้วก็ข้าวซอยไก่นะคะไปสั่งกัน
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying.
ตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ร้านนี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากเลยนะครับ น้ำซุปหอมหวาน เป็น สูตรพิเศษของทางร้านเลยนะครับ
ใครอยากมากินก็ร้านอยู่ข้างๆ JJ Market นะคะ ส่วนทางร้านมีผักสดและเครื่องดื่มบริการฟรีนะคะ แล้วก็มีพวกลูกชิ้น จัมโบ้แล้วก็กากหมูด้วยนะคะ สามารถสั่งทานได้ด้วยกับคู่กับก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวซอยของเราได้เลย วันนี้ไหนๆเราก็รายงานจบกันแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ